สวัสดีวันพุธผุดผ่องใส ขอคุณพระรัตนตรัยอำไพผล คุ้มทุกท่านให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้สัมฤทธิ์สิทธิมงคลทุกประการ พระพรหมวชิรญาณ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ พระสงฆ์ทุกรูปค่ะ และสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ เจอกันในเที่ยงวันทำขออภัยค่ะเที่ยงวันทำข่าวนะคะวันนี้เจอกันวันพุธที่
ครับ
9 เมษายนค่ะขึ้น 10 ค่ำเดือน
ครับ
5 นะคะ 11:30 น.โดยประมาณค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะรัติกรสะดวกกิจค่ะ
ครับ และก็ผมกิจกรเกตทองมงคลครับ
ได้รับความเมตตาจากพระมหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธจากวัดยานนาวาร่วมรายการกับเราค่ะนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ครับ
เจริญพร
งานนี้เหมือนกันพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ครับ
อืม
บุคโลวัดบุคโลใกล้ๆเรานี่เองเขตธนบุรีนะคะ
อืม
ครับ
กรุงเทพมหานครอันนี้ก็จัดเหมือนกัน
ครับ
บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเหมือนกันนะคะโดยงานนี้ค่ะทั้งคณะสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนของวัดบุคโลค่ะนำโดยพระครูพิสารจิรธรรมเจ้าวาดวัดนะคะ
ครับ ครับ
เขาจัดนะคะพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนขึ้นค่ะ
ครับ
มีทั้งเยาวชนในกรุงเทพมหานครแล้วก็เยาวชนจากต่างจังหวัดนะคะเข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะ
ครับ
วาดวัดร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาจัดพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนโดยมีพระธรรมสิทธินายกที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดจันทารามกรุงเทพมหานครเป็นประธานประกอบพิธีบรรพชาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกัมปนาทอรุณคีรีโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจบุคโลร่วมในพิธีจัดขึ้นณวัดบุคโลแขวงดาวคะนองเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร วัดบุคโลโดยพระครูพิสารธีรธรรมเจ้าวาดวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อสืบทอดประเพณีและธำรงพระพุทธศาสนา โดยการนำเยาวชนได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์รับการถ่ายทอดความรู้หลักธรรมคุณธรรมจริยธรรมตามหลักพุทธศาสนาจากพระสงฆ์เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติตนให้อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขรวมถึงเป็นผู้สานต่อพระพุทธศาสนาและใช้เป็นเกราะป้องกันตนเองและผู้อื่นด้วยการน้อมนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ โดยครั้งนี้มีเยาวชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัด ร่วมเข้าพิธีบรรพชาในโครงการกว่า 54 รูป ท่ามกลางบรรยากาศความปิติของผู้ปกครองญาติพี่น้องของสามเณร
ก็ได้ทำกิจกรรมเรียกว่าบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ซึ่งในปีนี้ ก็ได้จัด เป็นจำนวน 54 รูป เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ทั้งหมด การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ ให้ลูกหลานเยาวชน ของญาติโยม โดยทั่วไปไม่ เลือกที่รักมากที่ชัง ส่วนมากจะมีปัญหาในครอบครัว บางคนก็มีพ่อแม่อยู่คนละทิศคนละทาง ก็ได้ในปีทุกปีก็จัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะ เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญของโครงการ คือถ้าหากว่าเยาวชนลูกหลานของเราได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็ถือว่า ได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดี เพราะว่าลูกรู้จักหน้าที่รู้จักความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน ว่าในวัยของตนวัยเช่นนี้ควรจะทำตัวอย่างไรถึงจะ พ่อแม่ถึงจะสบายใจ
พระคุณเจ้าเจ้าขาเป็นโครงการดีๆบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ครับ ครับ
เคยเข้ากับเขาหรือยัง
เคยบวชเลยครับไม่เคยบวชเณร
<laughs> อันนี้ต้องถามพระคุณเจ้าเจ้าค่ะส่วนมากแล้วเราก็จะเห็นว่าวัตถุประสงค์โดยหลักๆคือการได้นำสามเณรเข้ามาอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์เพื่อที่จะปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้น้อง
ครับ ครับ